ท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมตั้งค่าโปรแกรมอัดคลิปนะคะ แค่สอนอันนี้สอน เป็นการสอนโปรแกรมตัวนี้ ชิบหายแล้วตั้งแม่งเลย นะขยับให้มันเป็นปกติกะ คนเดี๋ยวด่าเดี๋ยวโดนด่า ชิบหายอย่างนี้แหละ ก็อันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store ที่ยอดของเรา สายชาร์จมันแป๊บหนึ่งเอาสายชาร์จก่อน แป๊บหนึ่งนะ ที่ชาร์จโทรศัพท์ไว้เลยต้องชาร์จนี้ก็เลยไม่ได้ชาร์จนี้นะจ๊ะ เข้าไหมวะ เฮ้ย พังเปล่าวะ ไม่ชาร์จแม่งแล้วค่อยให้มันชาร์จเองนะจ๊ะ มันก็เขียนว่า ภาษาอังกฤษเลย นะ เขียนยังไงวะลืม โอเคนี่แหละ ก็คือเจ้าตัวนี้ นะแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้โหลดใน Play Store ได้หรือเปล่าบางเครื่องก็ไม่รับรองบางเครื่องก็รับรอง นะ ก็ใช้ในนี้อ่ะ นี่ก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าโหลดได้หรือเปล่า ใคร อันนี้ก็เคยใช้แล้วแต่ว่าใช้ไม่ได้ นะ <laughs> ใครมีที่อัดคลิปแนะนำ ก็ ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆ ใครมีที่อัดคลิปแนะนำที่ใช้ดีก็เม้นใต้คลิปให้หน่อยเพราะไม่ค่อยมีที่อัดคลิป ดีๆแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ใช้ตัวนี้อัด นะที่เป็นแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบมากกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าลืมใส่ intro จบนะไม่ใส่แล้วขี้เกียจแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย <laughs>
รับประกันคุณภาพผลงาน2 ปี อย่างไรก็ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ
กดได้ไหมนะ
ชลประทานศรีสะเกษได้ทำตามข้อ